กลับดึกหน่อยนะพระเอกก็บอกจ้ะเดี๋ยวจะส่งให้ถึงบ้านเลยเอาโทรศัพท์มานี่นางเอกก็เหมือนจะเป็นคนดีนะครับบอกว่าถึงบ้านแล้วเนี่ยจะทำอะไรฉันบ้างพระเอกก็บอกไม่ทำหรอกนะแค่ต้องการหยิบของเฉยๆส่วนเธอเนี่ยก็พักไปก่อนก็ได้นางเอกก็บอกโอเคงั้นก็อย่ามาเสียดายนะแล้วก็ได้หยิบอะไรออกมาให้ดูและทันทีที่พระเอกเห็นมันก็ร้องอู้จากที่กำลังดูๆนะครับมันเหยียบรถกลับบ้านเลยตัดภาพไปที่บ้านเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพระเอกก็บอกขอโทษนะไม่มีใครอยู่บ้านเลยปกติเขาอยู่กันทั่วนางเอกก็บอกแหมไอ้คนชั่วฉันก็รู้อยู่แล้วแหละมันต้องเป็นแบบนี้แต่ไหนๆมาแล้วมันก็ไม่ดีถ้าไม่ทำแบบนี้เธอก็คงไม่สบายใจแล้วก็ได้ทรุดตัวลงไปครับกระสวยรวยกระช่องมันก็ ทุยทำไมเสียงกูกระเส่าจัง จากนั้นนะครับหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณ1ชั่วโมงตัดภาพไปแบบสุดโต่งเลยนะครับในวันถัดมาวันนี้นะครับตัวผู้ชายเนี่ยก็ติดใจถามกับนางเอกครับว่าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวจะไปรับนางเอกก็บอกอยากสิจ้าอยากกินไส้กรอกแต่ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวไปหาเองและหลังจากที่วางสายไปเท่านั้นเองนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยก็ได้มาหาพร้อมกับแต่งตัวมาแบบว่าน่ารักอะไม่รู้ว่าแต่งเอาใจมาหรือเปล่านะครับแต่ตัวพระเอกเนี่ยก็ชอบพร้อมกับบอกนะครับ